ส่องพัฒนาการน้องทีเคหลานชายคุณยายตั๊กมยุรา แก้มป่อง ขาเป็นมัดมัดหน้าฟัด ยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูเลยล่ะค่ะสำหรับน้องทีเคลูกชายของสาวน้ำตาล ณัชชา หลานชายคุณยายตั๊กมยุรา ที่พัฒนาการดีเยี่ยมทั้งภายในและรูปร่างที่ไม่ว่าคุณแม่จะทำอะไรให้น้องทานก็ดูจะเอร็ดอร่อยไปซะหมด จนป้อนแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ ส่งผลให้อวบอิ่มแก้มเป็นลูกๆขาเป็นมัดๆป้องๆ หน้ากอดหน้าฟัดหน้าหอมเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ งานนี้คุณยายตั๊กมยุรายังยอมรับว่าหลงหลานชายหนักมาก ล่าสุดคุณยายตั๊กมยุราก็ได้ลงภาพการันตีการกินเก่งของหลานชายกับเมนูอร่อยของแม่น้ำตาลที่ปล่อยให้ลูกชายเรียนรู้และทดลองกินด้วยตัวเอง พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า มามีน้ำตาลฝึกให้ทีเคน้อยทานด้วยตัวเอง ก็จะเลอะๆประมาณนี้ สมัยก่อนไม่มีนะ พ่อแม่ต้องป้อน ป้อนกันจนโต เอาเลยลูก เลอะก็เลอะ เอาให้พอ น่ารักน่าฟัดซะขนาดนี้ไม่ให้รักไม่ให้หลงได้ยังไงล่ะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ